สวัสดีครับ Nay isuzu ตะวันออกชลบุรีสาขาศรีราชาครับ เดี๋ยวมื้ออื่นนะครับ นี่มีส่งมอบนะครับอ่า Space Cab หนึ่งจุดเก้า นะครับ แอล ดี เอ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสีเป็นสีที่ขายดีที่สุดเลยนะตอนนี้ยอมรับได้เลยนะครับว่าสีเทาแลมโบหรือว่าสีเทาอลิเกตครับเป็นสีที่ขายดีที่สุดนะครับ แข่งกันเลยกับสีขาวมุกนะครับ อ่าก่อนส่งมอบลูกค้านะครับก็ต้องเตรียมความพร้อมนะครับ ความสะอาดนะครับ ลูกค้าบ่ได้แต่งแม็กบ่ได้จัดทรงนะครับ เพราะว่าลูกค้าเอาไปเน้นใช้งานนะครับ ไปวิ่งงานวิ่ง อ่าผ่านต้นไม้นะแต่ลูกค้าถ้าผมจำบ่ผิดเพราะว่าลูกค้าแจ้งอยู่ <laughs> แต่บางที่อาจจะจำบ่ได้นะครับ แจ้งว่าอาจจะเน้นใช้งานแหละก็เลยบ่ได้แต่งจัดทรงให้นะครับ แต่ก็มี อ่าตกแต่งเพิ่มให้ลูกค้าอยู่นะครับ เดี๋ยวนี่พาไปชมนะครับ ในส่วนรุ่นนะครับ ทีนี้จะปล่อยพรุ่งนี้มื้ออื่นนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Space Cab นะครับ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ นะครับ รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวไฟนะครับ ตัวไฟ อ่า แอล อี ดี นะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แล้วก็ ด้านล่างนะครับ จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวที่แยกออกจาก อ่า ตัวไฟหลักนะครับ กระจังหน้านะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับ ตัดด้วย two-tone นะครับ เป็น two-tone สองสีเนาะ ด้านหลังก็ลักษณะประมาณนี้นะครับ ด้านข้างนะครับอ่าจะเป็นไฟเลี้ยวนะครับอยู่ตรงนี้อยู่ตรงกระจกมองข้างนะครับ ก็เน้นใช้งานครับแคปเน้นใช้งานนะครับ เปิดมาภายในนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ อุปกรณ์ที่นี่แต่งให้ลูกค้าเพิ่มเติมนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวเบาะหนังนะครับ ซึ่งจากเดิมแล้วนะครับ รุ่นนี้จะเป็นในส่วนของ ตัวเบาะผ้า นะครับ จะเป็นเบาะผ้าก็เลยสั่งเฮ็ดเบาะหนังให้ลูกค้านะครับ โทรหาลูกค้าว่าลูกค้าอยากได้สีเบาะสีใดเพิ่นตอบมาว่าอยากได้สีดำนะครับก็เลยจัดเป็นเบาะดำให้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นตัวเบาะแคปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตรงภายในนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้จริงๆอ่ะสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับแต่ลูกค้าเพิ่นว่าออกรถหน้าที่ก็อยากใส่เงินแน่นะครับ ก็อยากใส่เงินแน่เพิ่นว่า นะครับก็เลยจัดให้เนาะ ก็ วางเงินดาวน์กันมืออื่นอยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ พร้อมรถเอาไปใช้งานนะครับไปหาเงินหาทองนะครับ ตัวแม็กนะครับแม็กก็จะเป็นแม็กอันลอยนะครับขอบสิบหกนิ้วนะครับเป็นยางมิสโตนนะครับด้านหลังก็จะมีตัว กันชนท้ายนะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ เป็นไฟท้ายที่ ขายดีนะครับ ขายดีที่สุดเลย <laughs> ขายดีที่สุดนะครับ จริงๆแล้วที่เรียกว่าจะ เฮ็ดเป็นตัวล็อกฝาท้ายให้ลูกค้านะครับแต่เพิ่นเอาไปใช้งานไปบรรทุกไปขนของก็เลยแบบ อาจจะใช้งานบ่สะดวกก็เลยเฮ็ดเป็นเบาะหนังแทนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับก่อนส่งมอบลูกค้านะครับก็ มี ทรงล่างนะครับ คัดริ้วรอยเพิ่มเติมนะครับลบริ้วรอยเช็คความพร้อมนะครับทำความสะอาดนะครับให้ลูกค้าเพราะว่ามือเพิ่นมาเพิ่นก็อยากได้รถงามๆนะครับกลับบ้านนะครับเพราะว่าเพิ่นก็ สัญญาผ่านกัดคือสิไปหา ทาเก๊ก <laughs> ถ่ายรูปเท่ๆแล้วล่ะ <laughs> นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เพิ่นรับรถเก้าโมงเก้านาทีนะครับเลยเก้าโมงเก้านาทีก็เลยเตรียมความพร้อมให้เรียบร้อยนะครับลูกค้ามากันจะได้เซ็นเอกสารนะครับจ่ายเงินดาวน์นะครับแล้วก็ขับรถเอาเลิกเอาใช้ได้เลยนะครับ โอเค อ่าฝากไว้นะครับพี่ๆท่านใดสนใจในส่วนของรุ่นแคปนะครับสี่ประตูหรือว่าจะเป็นรถอเนกประสงค์นะครับมิวเอกก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับหรือว่าแวะเวียนเข้ามาชมที่สาขานะครับอยู่โชว์รูมได้นะครับก็ อยู่ศรีราชานะครับอยู่ตรงข้ามหมู่บ้านผาแดงนะครับ